สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมบอสมอน Channel กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft EP 6แต่ผมจะมาเริ่มใหม่นะฮะไม่ต้องสนใจ ว่าทำไมผมต้องเริ่มใหม่แล้วก็ไม่ต้องสงสัยด้วย โอเคไม่เจอช่าง ตัวอะไร ตัวอะไรวะ หมี เอาหมีไม่ทำร้ายกูหนูอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีดึงหัวใจโอ้ยเจ็บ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  หมีมึงอย่ามาเจ็บนะ อย่านะหมีกิทลี่ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งวิ่งเร็วด้วยหมดสัตว์ป่า เหี้ยหมดสัตว์ป่า ออกไปออกไป ออกไปอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บออกไป ออกไป ออกไป อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใกล้ อย่าอย่า อย่านะอย่าแกอย่า อย่า ค่าระดับอะไร drop level เฮ้ยแต่ค่าระดับเลเวลเยอะนะ แถวนี้น่าจะเจอช้างนะ โอ้ลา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 โอล่า แฮ่พลังโอล่า ตัวอะไรวะ แพนด้า แพนด้าไม่ได้ตี แพนด้าเป็นมิตร ตีแล้วไม่ทำร้าย แต่ขอให้กูไม่เจอช้างก็เพราะ ไม่ โอ้ยเชียแหลก ที่จริงมันไม่แหลกหรอกมันลื่นเกินไป ตอนนี้ผมลงหมดอะไรนะ หมด ภาพสวยที่จริงมันไม่ได้ ภาพสวยหรอก เฉพาะผึ้ง ในเกม Minecraft มีนะครับ เฉพาะผึ้งมันจะเป็นแบบสวยๆแหละ ไม่มี เสียงเจี๊ยอะไรวะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ เสียงเหมือนฮีโร่บายมันอยู่ใกล้ๆอะ โดหมดเลย เฮียยังไม่เล่า อู้ของดีนะเนี่ย เสียงใครดื่มยาวะตักตักตัก กูยึดบ้านมึงนะ โอเค กูยึดบ้านมึงนะ กูยึดบ้านมึงนะบ้านมึงสวยดีบ้าน MC โอเค ดีซับ อะไรนะ ดีสปาวก่อน spawn point ก่อน เดี๋ยวกูตาย ที่จริง spawn point spawn ตอนเช้าก็ได้แค่มันจะนอนไม่ได้เฉยๆนะฮะ นี่เกร็ดความรู้ที่ผมมีนะ อ่ะ เผื่อคนไม่รู้เลยอ่ะ ผมจะทดลองดูนะ กดไปที่เตียงหนึ่งรอบ แล้วก็ ผมลองตายดู อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ตัดออกเลยนะ นี่ผมลองตายดู เนี่ยผมมาเกิดเนี่ย แต่กูลืมอย่างหนึ่ง เดี๋ยวกูหัวร้อน ตั้งค่า อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ไง Keep inventory เดี๋ยวกูของตกแล้วหัวร้อนอีก อู้ท็อต ว่าแพะ เนื้อวัว ไม่นะ อยู่นี่ เนื้อวัวกูหาย ไม่นะ โอ้ ขนมปังฟาดหัวโอ้ร่าโอ้ล่า ไอ้เฮียแม่งไม่โดนโอ้ร่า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  โอ้ร่า เอาเนื้อวัวมานี่ นี่ไม่ใช่บ้านกูไปละ เอาจ้ะ ไปไหนไปไหน กูจะเสียบมึงเดือขนมปัง จะเสียบตูดมึง กูจะได้กินขี้แมว ว้าว ขอหนึ่งอันนะป้า ป้าขอหนึ่งอันนะ ได้ของได้อะไรบ้าง ยังไม่เล่าหนึ่งอันนะเอามาทำไมวะไปแล้ว สาธุขอให้เจอช้าง เมื่อตอนที่กูอัดตอนเริ่มต้นกูเจอกูขอให้ไม่เจอช้างแต่ตอนนี้ กูอยากให้เจอช้าง What the ผมต้องหาบ้านแบบเนี้ยจะดูของ บ้านไหนบ้านนี้บ้านกู อย่ามานอนนะ NPC เวน แตงโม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 ลูกโตๆใหญ่ๆ ใหญ่จริง ผมไม่ได้หมายถึงอันนั้นนะ อู้ มีกล่องปะ ไม่มี เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยล้วนๆ เพื่อความปลอดภัยล้วนๆ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวกูตาย ขวาน pickaxe ดาบ โอเค ขวาน อ๋อกูถืออยู่ นี่กูถือดาบ ถืออยู่เนาะ ถ้าคลิปมันตัดจบเองก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปซะจะเอาเนื้อมึงมา ไม่รู้ว่าตีแล้วจะได้เนื้อไหม เขียเสียง มึงอย่าเร่งเสียงให้กูเอง ไม่ดรอปเนื้อ ไม่นำเด็บ หมูเวนไตรไฟลุก กูจะฆ่ามึง ฆ่าที่เพื่อนมึงตีกูเกือบตาย เสือดาว เสือดำเหรอ เสือดำเหรอ เอ้ย หมีดำ ไม่ใช่เสือดำ โอ๊ย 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 เจ็บแสก ไอ้เหี้ย แม่งเสียงโคตรเหมือนจริง โอ๊ย เชี่ย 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 แรง แรง แรงสัตว์เลย แรงสัตว์เลย แรงสัตว์ แรงสัตว์เลย อย่าเข้าใกล้กู มึงอย่า มึงอย่า อย่า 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 อย่านะ มึงอย่า อย่าเข้าใกล้กู เหี้ย ตกใจหน้าหมี Black Bear หมีดำ ตอนแรกกูนึกว่าเสือดำ ไอ้เหี้ย ถ้าเสือดำมาพร้อมกับปืน AK นี่ มันจะโคตรคุ้นเลย ตรงนี้ไงที่กูตาย แล้วก็เสือดำกูจะมาแก้แค้น เอ้ย เสือดำอะ หมีดำ ตายซะ ไม่ดรอปเนื้อเลย ไป <laughs> ไม่ เอ้ย เหี้ย <laughs> แม่น้ำเต็ม ท่านผู้ชมอย่าถามอายุผมนะ อายุผม 8 เข้าใจไหม ผมยังเด็กอยู่ ฟังไม่ผิดฮะ 8 กูก็เลยกากอยู่ เชี่ย ปัดมึงอะ ทีเดียวกูแตกเลย ทีเดียวกูแตกเลย วัตตะ อะไรวะ ช่างแม่ง แม่น้ำจีบ แม่น้ำ แม่น้ำจีบ แม่น้ำพ่อง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็อัดไปได้ กูถูกฟันกัดอ่ะ อัดไปได้ 12 มานาทีแล้วนะ เห็นไหม 12 นาที โอเค 12